วันนี้วันจันทร์จ้า วันจันทร์ วันจันทร์ เช้านี้ก็ออกมาใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ ใส่บาตร รอใส่บาตรนะคะ ก็จะมีป้าข้าวตังออกมาใส่บาตรด้วย และข้าวจี่ ข้าวจี่ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไปไหนแล้ว จี ข้าวจี่เอ้ย โน่น ตอมแต้ม ตอมแต้มที่เป็นหมาโดนปล่อย พร้อมแม่ พร้อมลูกนะคะ ที่พาเข้ามาอยู่ในบ้าน จะได้สองอาทิตย์แล้ว แต้ม แต้ม ไม่เห่านะลูก เห็นหมาที่มากับหลวงพ่อ ชอบเห่า อืม อันนั้น อันนั้นลูก อันนั้นลูก ไอ้ข้าวเปลือก แล้วก็ข้าวตาก ข้าวตากเป็นหมาโดนปล่อยที่ป่าอ้อย มาอยู่ก่อน ไอ้สองตัวนี้ เออโธ่เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะทุกคนนู่นหลวงพ่อเดินมาแล้วนะคะ เดินมาแล้วนะคะ โอ้โห แต้มเองจะทำให้เสียเงินนะแต้ม ฮะ แต้ม เราอะแต้มแต้มโอ้โน่นโน่นเขาตากโน่นบนกองกองดินนู่น เห็นหมามากับหลวงพ่อ เห่าเชียว แต้ม มันพูดไม่รู้เรื่องแล้วเราอะนั่น หมาสองตัวที่มากับหลวงพ่อ ข้าวเปลือก
อภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ไปเร็วไอ้ข้าวตัง ข้าวตังเข้าบ้านเร็ว รับพอแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไป สวดมนต์นั่งสมาธิกันต่อ หลวงพ่อท่านเดินเข้าวัดแล้วนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะขอให้บุญหนุนนำในทุกๆสิ่งนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเข้าบ้านลูกเร็ว ไป ไหนแล้วป้าตังอะป้าตัง ไปไหนแหละ ป้าตังเอ้ยเข้าบ้านเลยลูกเร็ว ไปแต้มเข้าบ้านลูกหนูหนุนน้ำในถังนะเปลี่ยนเมื่อกี้นะคะสายแต๋วเลย เผื่อนกแล้วก็ หมาแถวนี้ได้กินนะคะเปลี่ยนสายแต๋วเลยไปเข้าบ้านลูกไปเร็ว ไปแต้มเข้าบ้านลูกไปเร็วๆ ไปเข้าบ้าน ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน โน่นโน่นอ๋อโน่นโน่นป้าตังป้าตังป้าตังเข้าบ้านเลยลูกเร็ว ป้าตัง เร็วเร็ว <laughs> โน่นเขาตาก นอนรอนอนรอเขาตากไปลูกไปเข้าบ้านเร็ว ไปเข้าตาก หมาพับไป แต่ไม่เอานะเอออยู่ด้วยกันรักกันอย่ากัดกันไม่เอา โอ้โหนู่นเขาตากกับข้าวเปลือกโอ้โหเล่นกันเล่นกัน เดี๋ยวตกน้ำมานี่เลยเร็วๆ แต้มเร็วๆมา ไก่ไก่มีไก่ด้วย นู่นนู่นนู่นหน้าบันไดนู่นแม่ใหญ่กับ ไอ้สาวอ้อนนั่งหน้าบันไดนู่น แต่มาเลยเร็วๆ
แหมรับหน้าเลย
อันนี้ข้าวหอมอันนี้ข้าวกล้อง ไปลูกไป
ลงแล้วปนันลงแล้ว
สาวอ้อนจะไปไหนลูกไปไหน ข้าวกล้อง
ไอ้นี่ไม่ลง ลงได้ป่ะลูกลงได้ป่ะไม่ลง
ลงไหม
ไม่ลงนะนั่งกระไดลงแล้ว
อืม ไม่ลงไง
ลงไปขี้ไปเยี่ยว ขึ้นมาอีกแล้ว
มาแล้ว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 
ไอ้ยาวขึ้นมาอีกแล้ว